กกต.ประกาศเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรณีครบวาระเริ่ม 1-5 ธันวาคมนี้ครับในเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็ได้ประกาศข่าวประชาสัมพันธ์นะครับการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรณีครบวาระมีใจความดังนี้ครับด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติเห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรณีครบวาระโดยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 จะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 จึงกำหนดให้มีการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ 1-5 ธันวาคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด และกำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์ผู้ที่สนใจสมัครรับเลือกตั้งสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามและเตรียมหลักฐานและเอกสารประกอบการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งพร้อมทั้งค่าธรรมเนียมการสมัครรับเลือกตั้งตามข้อมูลที่ประกาศผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริการสายด่วน 1444 ครับทั้งนี้ผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปีตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ครับ